<laughs> โอ้
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้แน
ข่อบคุณหลายๆค่ะ
ต้อนรับแอนอรดีครับ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอนอรดีขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสหัสขันธ์พี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจนะคะกับลูกหลานชาวหมอลำใจเกินร้อย และก็ร่วมไปถึงแอนอรดีนำในคืนนี้ค่ะ สบายดีบ่จ้าโอ้คิดฮอดคิดถึงค่ะบ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทางนี้จักเทือ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วนะคะ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้ง
แล้วก็พี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำที่สนับสนุนนะครับไหนวันนี้ใครเจอกันเป็นครั้งแรกบ้างครับ
แมนค่ะ ไหนใครเจอกันใน TikTok บ้างคะ ไล่สดไล่สดอ๋อโอ้เบิ่งสุยางเลย
ป้าด แม่ข่อยค่ายข้ามหมากแล้วก็หูจักไล่สด
<laughs> แล้วว่าจะเป็นอีหยัง
หูจักฮอตติ๊กต็อก
แต่ละมือไม่แต่แอนบอยแล้วว่า
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หมู่เจ้าคือกอดซื่อๆคือบ่หอมกันพร้อม
เอา
เพลงนี้มันบ่มีบอลหอมแหม
เอากระบอนหอมจนชนที่เคยบอกว่ารักนั่นเด็กหอม หอมกันตัว
ฮะ
หอมกันตัวพี่น้องมาเบิ่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่นี่มาถ่าเบิ่งหมู่เจ้าหอมเด้นี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่าเป้าหอมทอเอาหอมบัดสุดท้ายบัดเตยล่าซะ
หอมบัดเตยล่าติ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยอมบ่หมู่เจ้ายอมบ่ <laughs>
เตยล่าจังหอมพี่น้องจังสิอยู่น้ำลาย
เอาบัดเตยล่าจังจูบปากกันกันเลยตัว
โอ้ย ตาหอมกับพ่อแห้งแล้วนะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
หอมกับพ่อแห้งนั่นล่ะ
<laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจในมือนี้น้ำจ้า
นะครับป้าด แล้วเบิ่งเพิ่นออกมากข้าวเดียว บ่ต้องเอาค่าโตเนาะมื้อนี้
ฮะ
บ่ต้องเอาค่าโตได้ได้หลายแล้ว
ค่าโตบ่เอาแต่ว่าค่าดองสิเอาอยู่ได้ค่ะ
โอเค
<laughs> บอกแล้วอย่าเปิดให้เล่นทีละ
ฝากผลงานการแสดงไว้นะฮะคิวงานของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องติดตามทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับแล้วก็คิวงานของแอนอรดีแล้วก็ผลงานที่
ค่ะ
แอนอรดีแฟนเพจ
ค่ะ
นะครับแอนอรดี official ทั้ง YouTube พี่น้องสนับสนุนให้กำลังใจ ครับ
แมนค่ะพี่น้องฝากติดตามให้กำลังแรงใจน้ำแน่กันแล้วกันนะคะเพราะว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าเวทีหรือว่า ใกล้ไกลมองได้ไปให้กำลังใจได้เบิร์ดคือกันนะคะเพราะว่าจะเป็นงานเดียวงานครูเนาะแต่ว่าแอนก็ยังมีกับรับเชิญกับหมอลำใจเกินร้อยด้วยเช่นกันนะ
ครับ ครับ
ครับ
คะ
ครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับมืออื่นอยู่อำเภอสว่างแดนดินผู้ใดสิตามไปยกมือได้บ่ครับ
อ่
แต่ถ้าไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มนะฮะเข้ากลุ่มปิดพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์สดแถมฟรีอีกหนึ่งวันนะฮะ
เขากลม ใช่ค่ะไลฟ์สดชมฟรีนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ภาพชัดเสียงชัดโดยเอเย่นไลท์นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆที่มาถ่ายทอดสดให้พี่น้องทางบ้านได้ชมค่ะ
ครับ
คนอยู่ทางไกลก็ได้เบิงสมัยใหม่ท่านสมัยพี่น้องครับนะครับกับการแสดงวันนี้บอนใดผิดพลาดฝากให้พี่น้องซอยแนะนำเข้ามาเพื่อลูกหลานจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับพี่น้องมีการมีงานอย่าลืมคือทอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อย เศรษฐกิจบดีค่าน้ำมันแพงค่าแห้งสูงแต่หมอลำใจเกินร้อยยังรับงานราคาเดิมนะครับตอนยังรอเจ้าภาพหลายๆเดือนเดือนเมษายนก็ยังมีมือว่างอยู่
ค่ะ มีว่างอยู่
ครับ
ลูกลา
บันบ่เฮา
ไม่ยัง
อ๋อ
เอาไม่ยังอีก
ลูกบอย ลูกแอน
ค่ะ
อ่ะ
ไม่ยังละ
อีแม่บ้าน เอ บี เพิ่นอยู่ทั้งลางบุญตัวครับ
อยู่ทั้งลางกะสร้าง แม่รับบัตรไอซียู
โอ้ย
ฮะ
วี ไอ พี
เออ วี ไอ พี
อ๋อ
ว่าบ่เป็น ป้า
สวัสดี
ดติโต
สวัสดี
ครับ
วัดดีลูกป้าดมารอแท้
ค่ะ
รอบอ
ลูก อันนั้นลูกแอนจีนี่
จ้าแม่
ตัวสดสดว่าลูกนี่
โอ้ยโตสดๆจังไดบ่ได้แซ่
จ้า
เนี่ย
น้ำแข็งมา
ว้าดแม่มาคือหยังนี่ตัว
แม่เบิ้งอยู่ใสครับ
ว้าตีสามตีสี่แม่กับลูกขึ้นมาเบิงไล่สด บ่เป็นอันลับอันนอนกะยะว่ามากหลาย
เบิ่งอยู่บ้าน
ค่ะ
แม่นำมาแต่เชียงใหม่พูดเดี๋ยวนี้เจ้า
อืม
เชียงใหม่
เจ้า
แม่มาเบิงแอนบอยมาเบิงใจกันลอยนี่บอกครับ
กะเทิงมาเบิงว่าสิมาจ้างน้ำ
โอ้เจ้าภาพเจ้าภาพ
ป้าสิจ้างไปเชียงใหม่
เจ้า
เจ้าภาพ
บ่เป็นหยังครับรับงานทั่วประเทศอยู่แล้ว
ป้าด
เจ้า
ค่ะ
ครับแต่ว่าค่าน้ำมันอาจสิสูงจักหน่อย
ละแพงไปได้เจ้า
อืม
คันตามธรรมดาบ้านเฮานี่สองแสนห้า
ครับ
สองแสนหาสูงงานบ่เจ้า
คัน คันไปเชียงใหม่นี่ห้าแสนสองครับ
ห้าแสนสอง
เท่าใดแม่กะจ้างแม่มักคือจะตายหาตายโหงนี่
โอ้ย
แม่อยากได้มือใดครับผม
ไปมืออื่นเลยลูก
โอ้ย
มืออื่นผมจะไปล่ำงานกฐินอยู่อำเภอสว่างแดนดินตัวครับ
แมน
เอาแสดงว่าตีงานแล้วตี
ครับ
งานแล้ว
ว่าหาขวามเอ้ยจะได้จะสิได้กัน